สรุปผลการดำเนินงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะผู้บริหารวิทยาลัยชุมชนยะลา นำโดยนายวิชาพรชินประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สนธยาพลศรี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา และคณะข้าราชการ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำโครงการตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินงานที่เป็นเลิศ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ มหานาค กรุงเทพมหานคร นายกิติกิติโชควัฒนาประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่ชุมชนบ้านปงตา อำเภอรามันจังหวัดยะลา ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางการเลี้ยงไก่ไข่ วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรของวิทยาลัยชุมชนยะลา ในระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนยะลา นายวิชาพรชินประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้คณะทำงาน โครงการส่งเสริมอาชีพผู้เปราะบางและเยาวชนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และโครงการจัดหลักสูตรฝึกอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ และการบริการวิชาการแก่ชุมชน ลงพื้นที่ประสานงานกลุ่มดีโกตา โกตาบารู และร่วมหารือกับผู้บริหารตลาดนัดชุมชนคลองทรายใน ตำบลยุโป อำเภอเมือง จังหวัดยะลาเพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับผู้ประกอบการสู่ตลาดสากล ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการจิตอาสาคู่คุณธรรม การปฐมพยาบาล และการช่วยฟื้นคืนขั้นพื้นฐาน ภายใต้โครงการส่งเสริมนักศึกษา มีจิตอาสา เพื่อพัฒนาบ้านเรา ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลา เจ็ด สาขาวิชาเข้าร่วม จำนวน หนึ่งร้อย คน ณ ห้องประชุมโศกเหลืองวิทยาลัยชุมชนยะลา นายวิชาพรชินประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้คณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา และบัณฑิตอาสา ลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูลคนจน ชี้เป้าตาม ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลปฐมภูมิ และจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ในพื้นที่ บ้านจืองา บ้านปอเซ้ง และบ้านกูแปปาแย ตำบลปอเซ้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา จำนวน สี่ ครัวเรือน ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมฝึกอบรมการเกษตรด้านสัตว์และพืช ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพผู้เปราะบางและเยาวชนพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ โดยมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เข้าร่วม ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตำบลลำใหม่ ตำบลยุโป และตำบลกรงปีนังจังหวัดยะลา วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมรวงผึ้งวิทยาลัยชุมชนยะลา นายวิชาพรชินประภัสผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่สอง พร้อมด้วยกรรมการอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลา นายกิติกิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา และคณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมกลุ่มเป้าหมายในโครงการส่งเสริมอาชีพผู้เปราะบาง และเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ในพื้นที่ตำบลยุโป และตำบลปงตา จังหวัดยะลา ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกิติกิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่สอง พร้อมด้วยคณะกรรมการสภา ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้น สาม อาคารเรียน ห้า ชั้น วิทยาลัยชุมชนยะลา วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมประถมนิเทศนักศึกษาก่อนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ภายใต้โครงการอบรมเตรียมความพร้อมนักศึกษาอนุปริญญาสู่ตลาดแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และข้าราชการบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมการวิพากษ์หลักสูตรโครงการยกระดับฝีมือช่างตัดเย็บเสื้อผ้า อาชีพช่างเย็บเสื้อผ้าระดับหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มุ่งเน้นสร้างอาชีพ โดยมีผู้มีความรู้และคณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วม ณ ห้องประชุมมะเมาวิทยาลัยชุมชนยะลา